เกิดน้ำขึ้นน้ำลง คือปรากฏการณ์ที่ระดับน้ำทะเลมีการขึ้นและลงเป็นรอบๆในแต่ละวัน ซึ่งเป็นผลมาจากแรงดึงดูดระหว่างโลก ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ สาเหตุปราปรากฏการณ์นี้หลักเกิดจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์เป็นหลัก เพราะดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกมากที่สุด ทำให้แรงดึงดูดมีผลต่อมวลน้ำบนโลกอย่างชัดเจนเมื่อดวงจันทร์โคจรไปรอบโลก น้ำขึ้นเป็นช่วงระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นถึงจุดสูงสุด สาเหตุหลักการเกิดน้ำขึ้น แรงดึงดูดของดวงจันทร์ แรงดึงดูดของดวงจันทร์จะดึงดูดน้ำบนโลกให้โป่งออกเป็นสองฝั่ง ดวงจันทร์และอีกฝั่งหนึ่งตรงกันข้ามเนื่องจากแรงหนีศูนย์กลางของการหมุนของโลกรอบดวงจันทร์ การหมุนรอบตัวเองของโลก ขณะที่โลกหมุนตัวรอบตัวเองในแต่ละวัน แต่ละพื้นที่บนโลกจะเคลื่อนผ่านบริเวณที่มีมวลน้ำโป่งออก ทำให้ปรากฏเกิดปรากฏการณ์น้ำมันน้ำขึ้นวันละสองครั้ง
น้ำลง <laughs> เป็นช่วงที่ระดับน้ำทะเลต่ำลดต่ำลงถึงจุดต่ำสุด สาเหตุหลักของการเกิดน้ำลง หนึ่ง การหมุนรอบตัวเองของโลก เมื่อโลกหมุนไปบริเวณที่เคยมีน้ำขึ้น เนื่องจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์จะเคลื่อนออกไปทำให้ระดับน้ำในบริเวณนั้นลดลง
หนึ่งสองสาม
สอง การเคลื่อนที่ของมวลน้ำ น้ำจะไหลจากบริเวณที่มีระดับน้ำสูงน้ำขึ้น ไปยังบริเวณที่มีระดับน้ำต่ำลง เพื่อรักษาสมดุล
การเกิดน้ำเกิดน้ำตาย ปรากฏน้ำเกิดและน้ำตายเป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความสูงของระดับน้ำขึ้นน้ำลง ซึ่งเป็นผลมาจากการเรียงตัวของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์
สาเหตุ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ โลก และดวงจันทร์เรียงตัวอยู่ในแนวเดียวกัน ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตาม
น้ำเกิด ช่วงที่ระดับน้ำขึ้นสูงมากที่สุดและระดับน้ำต่ำที่สุดในรอบเดือน ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นในช่วงวันเดือนดับแรมสิบห้าค่ำและวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ
สาเหตุหลักของการเกิดน้ำเกิด วันเดือนดับ แรมสิบห้าค่ำ ดวงจันทร์อยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ แรงดึงดูดของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์จะเสริมกัน ทำให้แรงรวมมีค่าสูงสุด วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ โลกอยู่ระหว่างดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ แรงดึงดูดจากทั้งสองดวงจะดึงดูดมวลน้ำจากคนละทิศทาง ทำให้เกิดน้ำขึ้นระดับสูงทั้งสองด้านของโลกเช่นกัน
น้ำตาย ปรากฏการณ์นี้ขึ้นเกิดเมื่อดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์เรียงตัวทำมุมฉากซึ่งกันและกัน หรือก็คือในช่วงว่างข้าง ขึ้นแปดค่ำและวันข้างแรมแปดค่ำ
สาเหตุหลักของการเกิดน้ำตาย แรงหักล้างของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ในช่วงนี้ แรงดึงดูดของดวงอาทิตย์จะไปหักล้างกับแรงดึงดูดของดวงจันทร์ ทำให้แรงดึงดูดรวม ที่กระทำ ต่อน้ำมีค่าน้อยกว่าปกติ ส่งผลระดับน้ำขึ้นไปไม่สูงมาก และระดับน้ำลงก็ไม่ต่ำมากเช่นกัน ความแตกต่างของระดับน้ำที่ลดลง เนื่องจากแรงดึงดูดที่ไม่เสริมกัน ทำให้ความแตกต่างระหว่างช่วงน้ำขึ้นและน้ำลงมีน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ทำให้ผู้สังเกต อาจรู้สึกว่าระดับน้ำไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก
หนึ่งสองสาม